พระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้สั่นได้สอนไว้ อย่างมงมงคลสูตร เอ่อมงคลสูตร สูตรนี้มาจากไหนมงคลสูตรสูตรนี้มาจากไหน สูตรนี้มา เทวดาถกเถียงกันในเมืองมนุษย์มนุษย์ถกเถียงกันถึงสิบสองปีนะ พระอินทร์ก็เลยลงมากราบทูลถามพระพุทธเจ้า มงคลสูตร สามสิบแปดเนี่ย เเพราะว่า คนไปเที่ยวงานนะ คนไปเที่ยวงานคนมากๆคงจะไม่มีมักโอโหลอย่างทุกวันเนี่ยมั้งพูดชุนเสียงหน่อย ความเป็นสิริมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้านั่นมันว่านะ ประกาศที่ว่า ความเป็นสิริมงคลจงเกิดกับข้าพเจ้า ทีนี้ก็เลยมาถกกันว่าเอ๊ะคำว่า คำว่าสิริมงคลเนี่ยมันอะไรคือเป็นสิริมงคล เออทีนี้ก็ถกเถียงคำว่าสิริมงคลจงเกิดมีกับข้าพเจ้าอะไรคือเป็นสิริมงคล เออคนหนึ่งก็บอกโอ้ย ก็เห็นแต่สองของของสวยๆงามๆนะ เอออันไปเห็นของที่สวยๆงามๆมันนั่นแหละเป็นสิริมงคลไม่ใช่คนหนึ่งบอกคัดค้านว่า บางทีของสวยๆงามๆไปเห็นคนสวยๆงามจริงอยู่ เออแต่มันกำหมัดกำมวยมันด่าเราอีกต่างหากเลยมันจะเป็นมงคลให้กับเราแล้วโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เออไปเห็นไม่ใช่ เออพูดว่าได้ยินเสียงเพราะๆนั่นแหละ นั่นแหละเป็นสิริมงคล พวกนี้ว่าไม่ใช่เสียงเพราะก็ไม่ใช่มันไม่ใช่แต่พ้องเสียงเพราะอย่างเดียวบางทีมันด่าเราก็มีอีกในเสียงนั้นอีกเสียงเพราะเท่านั้นอีกไม่น่าจะเป็นมงสิริเป็นมงคลสำหรับเราอีก พอในสุดก็เลยถกเถียงกันทางหูทางพูดนั้นว่าได้กินอาหารอร่อยอร่อยนั่นแหละเออเป็นมงคลพวกนั้นไม่ใช่ เออบางทีของไม่อร่อยมันก็เกิดมีเหมือนกันนั่นแหละว่า เพราะนั้นก็เลยถกเถียงกัน จนถึงไปเทวดาเทวดาก็ถกเถียงกันอีก เทวดาก็นำทำคำ ที่ว่า ขอให้เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลจงเกิดแก่แก่ข้าพเจ้า เทวดาก็มันอะไรคือความสุขเป็นสิริเป็นมงคล ไปหาพระอินทร์พระอินทร์ว่าไม่ได้หรอกไปเราจะพาไปไปถามพระพุทธเจ้า พระอินทร์ก็ลงมาถามพระพุทธเจ้าเวลากลางคืนเนี่ย พระพุทธองค์บอกเอ้ยอันนี้มันมันเป็นมันเป็นมันเป็นข้อธรรมเป็นอัดเป็นข้ออัดข้อธรรม เอ่อของ ของพระพุทธเจ้าจะต้องตอบเอาทางใจฟัง เพราะฉะนั้นเทวดาก็ตั้งใจฟังพระองค์ก็แสดงให้ฟังนะ เออจะว่าอเสวนาจะพาลานัง บัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมังนี่แหละเป็นมงคลอันอุดม อเสวนาจะพาลนังอย่าคบคนพาล ถ้าคนชั่วอย่าไปคบนะอย่าไปคบคนชั่วนะ เออ บัณฑิตานันจะเสวนาให้คบบัณฑิตนักปราชญ์ ปูชาจะปูชนียานัง บูชาบุคคลที่ควรบูชานี่แหละเป็นมงคลอันสูงสุด ผู้ลงไล่เป็นทีละข้อในสามข้อแล้วนะ เอออะไรเป็นทีละข้อจนจนถึงมงคลสามสิบแปดประการ นี่แหละสรุปแล้วก็คือหลักธรรมคำสอนที่เราสวดมันเป็นหลักธรรมคำสอนทั้งนั้นนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้สวดเพื่อการอ้อนวอน เทพเจ้าแล้วเราเทวาไม่ใช่นะ เออให้ช้าว่าเป็นคติธรรมหรือเป็นข้อธรรมควรประพฤติปฏิบัติ ของหลักของพุทธศาสนาเชื่อให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม กรรมคือการกระทำ ถ้าเราทำดีแล้วจะชั่วได้ยังไงถ้าเราทำชั่วแล้วจะดีได้อย่างไร เพราะนั้นท่านเน้นเรื่องกรรมคือการกระทำนะ